ประเด็นแรกก่อนนะครับเรื่องเขย่าวงการนักร้องนะครับต้นเรื่องเนี่ยมาจากตำรวจปปปนะครับปปทและปปชเนี่ยซ้อนแผนจับกลุ่มคุณศรีสุวรรณนักร้องเบอร์หนึ่งนะครับหลังจากถูกกล่าวหาว่าเรียกรับเงินอธิบดีกรมการข้าวสามล้านบาทตอนหลังต่อรองเหลือหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับแลกกับการไม่ยื่นเรื่องร้องเรียนท้ายสุดตำรวจสอบปากคำเก้าชั่วโมง คุณศรีสุวรรณแล้วก็คุณเจ๋งดอกจิกนะครับรวมถึงคณะรวมทั้งสามคนเนี่ยได้ประกันตัวไปวงเงินคนละ สี่แสนบาทปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับคืบหน้าเรื่องนี้จะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับในส่วนแรกก่อนเราไปดูความเคลื่อนไหวที่หน้าบ้านพักของคุณศรีสุวรรณนะครับอยู่แถวแถวคลองสามอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับอันนี้บรรยากาศสดๆเลยนะไปถ่ายมาช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับบ้านพักปิดเงียบ แต่ว่าผู้สื่อข่าวพิเศษของเราเนี่ยบอกว่า
ใช่
มีคนอยู่ในบ้าน บ้านเขานี่ก็
ค่ะ
สงสัยเขาเป็นคนรักต้นไม้ไม่อุ้ม
รักต้นไม้ค่ะเพราะว่าบริบริเวณหน้าบ้านเนี่ยก็จะมีต้นไม้เนี่ยเต็มไปหมดเลยพี่เก่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นการตกแต่งที่ร่มรื่น
เออ อืม
ค่ะ
ครับบางคนก็บอกรกนะ ใช่ไหมอุ้ม
ค่ะ
แล้วก็มีรถกระบะสีแดงจอดอยู่ข้างหน้าคันหนึ่ง รถเชฟโรเลตสีดำอ่ะนี่ตามภาพเลยนะ จอดอยู่อีกคันหนึ่งนะครับรวมถึงว่ามีรถ Honda คือบ้านเนี้ยหลักๆเนี่ยจะมีรถประมาณ สองถึงสาม คัน
ค่ะ
นักข่าวเราเนี่ยพยายามติดต่อโทรศัพท์เข้าไปแต่ว่าพี่ศรีแกก็ปิดเครื่อง
ค่ะ
ไม่รับโทรศัพท์แต่ว่าเห็นไหมในรูปเนี่ยสังเกตนะพี่ศรีเนี่ยเขาสะสมพญาครุฑ วางไว้ทุกมุมบ้านนะรวมถึงว่าหน้าบ้านเนี่ยพญาครุฑองค์ใหญ่เลยนะครับเป็นสัตว์ในตำนานความเชื่อของเขาก็คือว่า ฆ่าไม่ตายแล้วก็ เป็นอมตะ ใช่ไหมแล้วก็พี่ศรีสุวรรณเนี่ยก็เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องการสะสมพญาครุฑไว้ด้วย
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเอ่อตำนานพญาครุฑเนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่ในตำนานแล้วก็ไม่มีผู้ใดเนี่ยสามารถฆ่าให้ตายได้นะคะซึ่งก็มีหลายคนเนี่ยถามว่าเออเก็บครุฑไว้ในบ้านเนี่ยชีวิตจะวุ่นวายแล้วก็รุ่มร้อนนะแต่ส่วนตัวเนี่ยสะสมเก็บแบบเนี้ยมาประมาณกว่าสิบปีค่ะยังไม่เคยมีปัญหาอะไรตรงกันข้ามยังให้ความสุขความเจริญร่มเย็นมาโดยตลอด
อืมตามภาพในที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยแฟนคลับของเขา
ใช่ ค่ะ
มาแปะอยู่หน้าบ้านแล้วก็ให้กำลังใจในตอนเช้าใช่ไหม
ใช่ค่ะเมื่อเช้านักข่าวเราไปที่หน้าบ้านมาใช่ไหมคะก็เจอว่ามีข้อความเนี่ยถูกแปะอยู่
อืม
ที่ประตูบ้านค่ะโดยเขียนว่าเรียนอาจารย์ศรีในนามคนไทยทั้งชาติขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมต่อไป พวกที่วางแผนล้มอาจารย์ต้องพ่ายแพ้ไปในที่สุดครับ สู้ๆครับ
เออแสดงว่าแฟนคลับเขาก็ยังเหนียวแน่นนะ
เหนียวแน่นก็ไปให้กำลังใจหน้าบริเวณบ้านไงพี่เก่ง
อืมแต่ว่าเราสังเกตได้เลยนะจริงๆเนี่ยบ้านเขาเนี่ยข้างในมันจอดรถได้
ค่ะ จอดได้
แต่เขาไม่จอดไงเขาต้นไม้ไปวาง
ค่ะ
แล้วก็มาจอดรถหน้าบ้าน
อืม
เพื่อใช้พื้นที่ในบ้านอย่างเต็มประสิทธิภาพ
เต็มเลยเพราะต้นไม้แบบตกแต่งร่มรื่นมากพี่เก่ง
อ่ะพอไปดูประวัติคุณศรีสุวรรณนะครับตอนเด็กๆจริงๆเนี่ยเขาชื่อไอติมนะรู้ป่ะ
จริงเหรอคะ
จริงๆชื่อไอติมเนี่ยสาเหตุเขาเคยให้สัมภาษณ์นะครับว่า พ่อแม่เขาเนี่ยแจ้งเกิดช้าแจ้งเกิดช้าขนาดว่าเดินได้แล้วเรียกรถไอติมได้อะก็เลยตั้งชื่อเป็นไอติม
อ๋อ
ไอติมแล้วก็ตอนสักประมาณสิบกว่าขวบสิบสองขวบเนี่ยคุณศรีสุวรรณก็อยากเปลี่ยนชื่อ
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนเป็นชื่อศรีสุวรรณนะครับจบปริญญาตรีหกใบ ปริอ่าขอโทษครับจบปริญญาหกใบปริญญาตรีสามใบปริญญาโทสองใบ ปริญญาเอกอีกหนึ่งใบนะเป็นด็อกเตอร์ด้านนโยบายสาธารณะของมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งนะครับต้องเข้าใจก่อนนะคุณศรีสุวรรณเนี่ยไม่ใช่ทนายความแต่ว่าเป็นที่ปรึกษากฎหมายเพราะว่าเขาให้เหตุผลนะไม่อยากเป็นทนาย เพราะกลัวเวลาเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะผิดมรรยาททนายความ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไป สอบถามเพื่อนบ้านละแวกใกล้เคียงก็ให้ข้อมูลว่าปกติ ตอนเช้าๆเนี่ยพี่ศรี จะออกมารดน้ำต้นไม้เวลาประมาณ หกเจ็ดโมงแกตื่นเช้า
ตื่นเช้ามากค่ะ
เออรดน้ำแต่แกก็ไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนค่อนข้างเก็บตัว บ้านแกคนก็เข้าออกไม่เยอะ นะงานปีใหม่ มีชื่อเป็นกรรมการหมู่บ้านแต่ว่า ก็ไม่ค่อยออกมาสุงสิงกับคนในหมู่บ้านอ่ะ
ค่ะ
เขาเป็นคนเก็บตัว
เก็บตัว ดูดูจากต้นไม้แล้วหนูว่าเขาน่าจะเอาเวลาอยู่กับต้นไม้เยอะเหมือนกันนะพี่เก่ง
อืม
เพราะว่าเขาปลูกต้นไม้งามทุกต้นเลยนะเนี่ย
อืม ในบ้านเขาอะ
ค่ะ
พญาครุฑเต็มเลยเขาสะสมเขาชอบ
ค่ะ สะสมอืม
อืมแต่ว่าอย่างที่อุ้มบอกนะบางคนเขาบอกว่าครุฑเนี่ยถ้าเกิดสะสมแล้วเนี่ยจะ รุ่มร้อนใช่ไหม
ใช่
ชีวิตจะวุ่นวายรุ่มร้อนแต่ พี่ศรีเนี่ยเคยบอกว่าสะสมมาตลอดสิบกว่าปีเนี่ยไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย
อืม
ตรงข้ามเนี่ยก็มีความสุขร่มเย็นมาโดยตลอด
มีแต่ความเจริญด้วยอืม
แต่ว่าอันนี้พูดก่อนโดนจับนะ
ค่ะ
เออพอหลังโดนจับนี่แกก็เงียบ
นี่ไงนี่ไงพี่เก่งหน้าบ้านก็มีนี่พญาครุฑ
อืม อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาเกาะติดละกันว่า
องค์เบ้อเร่อเลยค่ะ
พี่ศรีเนี่ยจะออกมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชนหรือไม่นะครับ